สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Poco M3 ของคุณพรภิรมย์นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จไม่เข้า เป็นหลังจากปิดเครื่อง หลังจากอัปเดตเครื่องอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ได้ทำการซ่อมบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งกลับคืนลูกค้า แต่ก่อนส่งกลับเนี่ยผมจะถ่ายคลิปวิดีโอเช็คเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ว่า สามารถเปิดปิดเครื่องได้แล้วนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะกดที่ reboot เครื่องนะครับ หรือว่า restart เครื่อง ลองดูว่าตัวเครื่องเนี่ย หลังจากที่เรากด reboot กดปิดเครื่องไปเนี่ยมันจะเปิดติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นมีปัญหาได้หลายคนนะครับ ไม่สามารถเปิดปิดเครื่องได้เวลาที่ ปิดเครื่องนะครับ หรือว่าเวลาอัปเดตเครื่องก็ดับไปเลย เปิดไม่ติดนะครับ ประมาณนี้ ผมก็จะทดสอบให้นะครับ ขั้นตอนแรกนะ อันนี้กด reboot นะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ รอดูแป๊บหนึ่ง ผมจะถอดซิมเตรียมเช็คซิมนะครับ เตรียมใส่ซิม นี่รอก่อน โอเค สามารถ reboot เครื่องได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะเปิดเครื่องใหม่ ปิดเครื่องไป เท่าที่เจอมานะครับ ช่วงนี้ซ่อมบ่อยมากตัว Poco M3 เนี่ย ก็คือมันเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ เป็นที่ตัวบอร์ดนะครับ ต้องไปซ่อมที่บอร์ดนะครับ ไม่ใช่แบตนะครับ ไม่ใช่แบต ไม่ใช่ตัวชาร์จนะ ต้องไปซ่อมที่บอร์ด โอเค ต่อไปลองเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ปิดเครื่องไปแล้วนะ นี่กดเปิดเครื่อง โอเคครับ ก็สามารถปิดเปิดเครื่องได้ เดี๋ยวผมก็จะไปเช็คการทำงานตรงส่วนอื่นให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ที่เห็น แตกๆมาเนี่ย อันนี้เป็นฟิล์มกระจกนะครับ แตกมาอยู่แล้วนะ ตรงนี้ครับ ฟิล์มกระจกที่ร้านก็มีนะครับ เป็นฟิล์มกระจกเต็มจอ โอเค เดี๋ยวรอเปิดเครื่องแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเช็คการทำงานต่างๆของเครื่อง โอเคครับ รอแป๊บนึง เดี๋ยวผมใส่ซิม โอเคครับ อันนี้ลูกค้าเขาน่าจะล้างเครื่องมานะครับ เพราะว่าข้อมูล ภายในเครื่องไม่มีเลยนะครับ ลอง เช็คสภาพการทำงานต่างๆนะครับเสียบสายชาร์จ ลองเช็ค หน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอกดได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ Wi-Fi Wi-Fi เจอนะครับ จับสัญญาณเจอ ปุ่มกดครับ ลดเสียง กดได้ครับ เพิ่มเสียงกดได้ครับ ตัวสั่น ตัวสั่นทำงาน ตัวสั่นทำงานนะครับ ซิม ตอนนี้ใส่ซิม dtac ของทางร้านไปขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จไปก็ชาร์จเข้านะครับ ตอนแรกเครื่องไม่มีแบตเลยนะครับ ชาร์จมาแล้ว แล้วก็ กล้องหน้ากล้องหลังครับ ทดสอบ ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 ไมโครโฟนได้ไหมลำโพงได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลทดสอบกล้องหน้า1 2 3กล้องใช้ได้ไหม ไมโครโฟนใช้ได้ไหมลำโพงใช้งานได้ไหม นี่ครับทดสอบ ลองดูครับ
ฮัลโหลทดสอบกล้องหน้า1 2 3กล้องใช้ได้ไหม ไมโครโฟนใช้ได้ไหมลำโพงใช้งานได้ไหม
โอเคใช้ได้ครับ ต่อไปอีกคลิปหนึ่ง
ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลัง1 2 3ไมโครโฟนได้ไหมลำโพงได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค
โอเคใช้งานได้นะครับ แล้วก็ลองผ่านแอปบันทึกเสียงดูนะครับไมโครโฟนด้านล่าง ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนด้านล่าง1 2 3ผ่านแอปบันทึกเสียงลำโพงใช้งานได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนด้านล่าง1 2 3ผ่านแอปบันทึกเสียงลำโพงใช้งานได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
ใช้งานได้นะครับ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกใช้งานได้นะครับ เปิดปิดเครื่องได้แล้วมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเครื่องนี้ก็ส่งกลับคืนคุณพรภิรมย์นะครับ ใครที่มีปัญหานะครับเครื่อง Oppo Poco M3 เนี่ยก็ส่งมาซ่อมได้เลย เดี๋ยวผมก็จะถ่ายรีวิวอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ผมเพิ่งทำเสร็จชาร์จแบตไว้อยู่นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมแทบทุกวันเลยครับ Poco M3 เนี่ยคือเป็นกันเยอะมากนะครับ แล้วผมก็จะ ทำการส่งกลับให้ลูกค้านะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ